นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ สามารถค้นพบสารเซซามีนจากงาดำที่สามารถรักษาทั้งโรคมะเร็ง โรคสมองแล้วก็โรคข้อเสื่อมได้เป็นครั้งแรกของโลกเลยค่ะ
สารเซซามีนที่อยู่ในงาดำนะครับ เขาบอกว่าสามารถที่จะช่วยรักษาโรคมะเร็งได้
โรคมะเร็งนะครับ เริ่มมีความหวังในการรักษาแล้วนะครับ หลังจากที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้ไขความลับจากสารสกัดในเมล็ดงา สามารถช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองนะครับที่ถูกทำลาย รวมทั้งยับยั้งเซลล์มะเร็งได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก
ได้มีการไปค้นพบสารสกัดเซซามินในงาดำมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบฮะและลดการลุกลามของโรคร้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคข้อเสื่อม แล้วก็ปวดข้ออักเสบกระดูกพรุน ตับอักเสบ ปอดอักเสบ มะเร็ง โรคติดเชื้อ H1N1
การค้นพบสารเซซามินในงาดำซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นผลงานของนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับซึ่งการค้นพบในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากถือเป็นการพัฒนาเป็นอีกก้าวของวงการแพทย์ไทยและที่สำคัญนี่เป็นครั้งแรกของโลกนะครับเพราะว่าสารเซซามินที่พบนั้นจะไปยับยั้งเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์จากการถูกทำลายหรือพูดง่ายๆว่ามีโอกาสที่จะใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้ด้วยครับ
มาบุกถึงห้องแลบภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเขามีงานวิจัยที่โด่งดังไปทั่วโลกค่ะเป็นสารสกัดจากงาดำต้านมะเร็งได้